ให้เราดึงเชือกเอามาใส่ไว้ให้สัตว์
โอเคนะครับทุกคน
แล้วสัตว์มันก็จะเข้ามาอยู่ในบ้านเรา โยก
เราห้ามพลาดหรอป้า เราพลาดทีแล้วแม่แตกแน่นอน
ได้เชือกสีทอง
You are the new jump leader.
มาแล้วนะ ครับ
Good luck. I'm gonna jump leader.
เฮ้ยมีฮอมีฮอ
ไหนเหรอ
นี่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  นี่ฮออยู่นี่ส่งจุดไปแล้วนี่ส่งพิกัดไปแล้วเฮ้ยเห็นพิกัดยัง เฮ้ย อืมไปเลย
ถ้าเรารอตรงนี้ก็หนึ่งนาทีเลยแหละป้า
อย่ามา
โอ้
มาซ้อมขับฮอ
เดี๋ยว
ภารกิจ
กัน
ได้งู
พิเศษของป้า
อืม
มีสวนสัตว์ต้องมีงูเว้ย
เอ้ยภารกิจพิเศษเก็บกู้ซากฮอ
ป้า
ฮะ
คุณจะเส้นพลังงานปริศนา
เฮ้ยงูอยู่ในสวนสัตว์อ่ะ
ป้าเห็นเส้นนี้ไหม มันคือเส้นอะไร
อ๋อมันเป็นท่อน้ำมัน
ใช่เหรอ
เออแต่เองยิงมันไฟลุกเลยนะ
เราต้องเอาแบบตัวใหญ่ๆบ้มๆเอ้ย
นี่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 
แต่มันเป็นดินเลยดิ
ฮะ
มันเหมือนมันดินเลยดิ
เฮ้ยเจอเหมือนกันเจอเหมือนกันมันเป็นท่อท่อส่งพลังงานแก๊สธรรมชาติ
Welcome to Blackout,
เหรอ
อืม
soldier. The match is about to start.
พลังงานแกนธรรมชาติ
อืม
สัตว์ตัวเกิดเว้ย
Time for the mission. Get ready.
นี่เห็นไหม เอ้ยเสียใจว่ะ
ไม่สาขอตัวใหญ่ ไอ้สิงโตว่ะสิงโต
พร้อมแล้วนะครับทุกคน
ตัว
อืมแสงสว่างอร่ามตา
ดูก็รู้ว่าป้าถูก
เพื่อไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเราลงกันตรงนี้เลย เราไปชอบไปเมืองเล็ก
ไม่เป็นไร
ๆอ่ะป้าขวาเองซ้าย
อ่ะ หนึ่ง
ป้าหลังนี้ อืม เฮ้ยวันนี้เอ้ยทำไมแมตช์นี้ทาภูมันเล่นแบบดีจังเลยวะเอ้ย เล่นดีแปลกๆเว้ย
เรียนอะไร
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ อ่าทาภูเกิดอะไรขึ้นมาเล่นดีแปลกๆเนี่ยเรา
เอ๊ จระเข้มาหาแม่แล้วลูก
แล้วก็เล่นปกติเลย
เหมือนตั้งใจเล่นนะเกมนี้
ป้าได้ปืนยัง
ฮะ
ได้ปืนยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ยังไม่ได้ปืน
Enemies near.
โอ้
First blood.
เออรีบฟาร์มมาให้หน่อยเร็ว อืม เฮ้ยไอ้หนุ่ม scope สามเชียวนะ
ไม่ชอบเลยดอกเลย
ใช่ มันของดีกันเลยทีเดียว
เอาบ้านหรูมีราคาเลย โอ้ย โอ้ยป้าเราเข้าวงขวาไหม
Release the smoke perspective.
หืม
เราเราเข้าวง
อืม
ไม่รถเรา
นี่ก็จัดมันเลย เฮ้ยนั่นไง ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยเสียใจว่าดาวแล้วเหรอ
พยายามเล่นด้วยสบายครับพี่ตลกพยายามเล่นด้วย
เฮ้ยเล่นไปคนละหลังแล้วกัน เฮ้ยมีตัว
เนี่ย
ตามมาตามมา ตามมามันอยู่นู่นไปเอาของ
เอาซี่ไหน
Release the smoke perspective.
เฮ้ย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 มันดาวมันดาวมันดาว มันดาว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 
บนเมืองมีตัว
มันดาวมันดาวพูพูพู
บนเมืองน่าจะ ไม่เข้าเลยบอท
นี่คน โอ้ย เฮ้ย เฮีย ไอ อาร์ ซี ซะด้วยนะ ขอแล้วกัน ไอ อาร์ ซี
ไป อาจจะมีตัว
เฮ้ยเราห่างวงเยอะแล้วนี่
ใช่
เพิ่มไปเข้าวงกันหน่อยแล้ว
ร้อยหกเมตรเนี่ย ไม่มีรถเลย ของก็ไม่เต็ม
Release the smoke perspective.
แม่คืออุบาทมาก
อืม
เพลงพูดอนุบาทมากเวอร์เหรอ
Airdrop is coming.
โอ้ยตัวนี้มันโดดติดจังเลยวะโห
ตัวใหญ่
เฮ้ย เล่นตัวผู้หญิงแม่งโดดทะลุได้หมดเลยนะ
ใช่
ไอ้โดดแม่งเหลี่ยมนิดนึงก็ติดแล้ว
Airdrop has been delivered.
อันนี้มันกระโดดทะลุหน้าต่างไม่ได้มันต้องปีนอย่างเดียว
อืม
ไม่ได้ดูเลยเหรอ ไม่มีอะไรเป็นเหลี่ยมๆรอบตัวไม่ดูได้
มีตัวเหรอ อืมจริงจัง ส่งของไปช่วย แล้ว
Release the smoke perspective.
โอเค หนึ่งศพสวยๆโอ้เกาะ
ไม่เป็นไร
อันตรายอันตราย ฮิปโป
อืม
หกสิบนัดสี่สิบนัด ร้อยนัด
Airdrop
นี่เก้าสิบอันนี้
อืม
ที่ออกเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกแล้วก็เป็น
เออ เออพร้อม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 บุก ลง ไอ้นี่บุกเป็นแบบระบบไหนดีวะ
ไม่รู้อ่ะไอ้กูไม่รู้
เฮ้ย
ดูนี่
อย่าวิ่งเข้าไปงั้นอย่าไป เปิดตำแหน่งให้คู่ต่อสู้รู้อย่า
Release the smoke perspective.
อะไรเล่นแม่
เฮ้ยสโมกทำไมคู่
คืนใส่ที่หมา
เฮ้ย
คืนใส่เลย
เออเออเมาควัน
เองนั่นแหละ
วงอยู่ข้างหน้าแล้วไป เฮ้ยไปไปนู่นก่อนไปนู่นก่อน
ข้างหน้าใครสมองปลาเหรอ
เฮ้ยไม่
ไม่ใครสมอง
ไม่รู้
ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย
เห็นเห็นแวบๆอยู่ในนั่นอยู่ในนู่นน่ะ อยู่นู่นน่ะ นั่นไง
ไม่
เฮ้ยไม่เห็นจริงเหรอ
ไม่เห็น
อืม นั่นน่ะได้ยินเสียงยัง
ไม่ได้
มาจากบนเขานี่หว่า
Svinina Bombardino.
ซินีน่าบอมบาร์ดิโน
คาบูชิโร่
Cappuccino assassino.
อืม
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยผู้ข้างหลังเรา
จากนอกเมือง
ย้อนย้อนย้อน
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว ต้องเอาต้องเอาต้องเอาเอาเอา
ตัวตึง
Airdrop is coming.
ด้านนี้มีปะด้านนี้มี
เอาฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน
Bambini crostini.
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้สองตัวสองตัว
Airdrop has been delivered.
มันจะแตกหนึ่ง
ตัวแตกตัว นึง
Release the smoke perspective.
ตัวฮิวเจ็บตัวฮิวเจ็บ ตัวฮิวดาวตัวฮิวดาว ตัวฮิว
Get out of the smoke.
แตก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 
หมดไหมหมดไหม
หมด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 
โอเคครับครับ
Heads up, soldier. It's time for a fire sale.
ไอ้เหี้ยมันก็ทุบกู
Mod here.
ไอ้เหี้ยไม่
เฮีย red dot เฮ้ย มีตัวเข้ามีตัวเข้า บี ทู ลง บี ทู ลงไป
Airdrop is coming.
โอเค โอ้มีอีกตัวหนึ่งจากข้างบน มีการใช้ บี ทู ไม่แน่ใจนะ
Airdrop has been delivered.
เพราะว่ามัน บี ทู ใส่แถวแถวๆอ่ะอย่าบอกนะไอตัวเมื่อกี้ เฮ้ย มาแล้วผู้ ตรงนี้ตรงนี้
Release the smoke perspective.
ระเบิดยัดหน้าระเบิดยัดเพิ่งเข้าเพิ่งเข้าระเบิดยัดอยู่ เข้าเช็คได้ไหมเข้าเช็คได้ไหม
ได้ได้ได้เข้าเลยเข้าเลย ดาวแล้วดาวแล้ว โอ้ซีด
เล่นนี่เล่นไหมต่อละพี่ ลงมาแล้ว
Gangster Footera.
ไปไป ไอเชี่ยวงมา พี่วงแรง
Release the smoke perspective.
วงเท่าไหร่ไม่รู้วิ่งก่อน
สองสอง ยังไม่ยังไม่
Airdrop is coming.
มีรถมีรถมีรถ
I'll be there.
มาเลยผู้หลี ไปไหนละผู้หลี
Airdrop has been delivered.
ช่วงนี้เราใช้ระเบิดเป็นหลักนะป้าเราไม่ค่อยเอาตัวเข้าไปเสี่ยง ไม่ค่อยเอาตัวเข้าไปเสี่ยงคือเล่นเกมอย่างเดียว
เล่นเกมนี้ เฮ้ยใครจอดรถสิบล้ออย่างนี้เนี่ย
ไม่กี่สี่
ฮะ
ห้า
ยิงดาวบ่อยมากเลย
ไม่ยิงเราไปหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยรถติดรถติด นี่ไงรถ
ป้าป้าเห็นไหมป้า
ไม่เห็นอยู่ตรงไหน
ต้นไม้ข้างหน้า
ขวา
ใช่ใช่ใช่ เห็นไหมเห็นไหม
ยังไม่เห็นเลย
ซ้าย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 
ต้นไม้นี่เหรอ
ใช่เห็นยังเห็นยัง
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว สองทางสองทาง เอ็งเอาตัวนี้
ดาวดาวเตียงเตียง ตายตัวครับ โอเคโอเค
แตก
เหลืออีกเหลืออีก
Release the smoke perspective.
ไหนอีก
แตก
Airdrop is coming.
ป้าป้าป้า
หลังเข้าหลังเข้า
นี่นี่
ตัวนี้แตกเลยนะ
ยัง
Airdrop has been delivered.
ไม่มีดาว
ก็มันมีตีมันมีตีตัวหนึ่งเสื้อขาว
ปายิงเมื่อกี้ไปสอง เฮ้ย
คนละตีนี่คนละตี
เอาไงทับผู้
เอาเลย
เนี่ยเลยไม่ได้ลัมโบกินี่เลยเฮ้ยข้างบนข้างบน ข้างหน้าเลย นี่รถกระโดดอื
เนี่ยตัวโซเจอร์แตกแตกแตกตัวนี้แตกเลย ไอ้หลังม่วงไอ้หลังม่วง
เอาเลย
Time for a fire sale.
เฮ้ย
Pizzanini. Noobini Pizzanini. Noobini Pizzanini. Lucky ta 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 sabur.
จ้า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 
เอารถไปไหน
บุ๋มบาเดโล
เอาไอ้ภูหลี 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 เล่นอะไรไงเฮ้ย เฮ้ยซ้ายมือซ้ายมือหักซ้ายหักซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย เฮีย
ทำเลย
ไปคันเดียวกันสิจอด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 
คนละคันไปเลยคนละคันไปเลย คนละคันไปเลยคนละคันไปเลย
จัดมา
Airdrop has been delivered.
ไปกันเลยไปกันเลย
เราจะไปตรงนั้นแล้วนะ
อืมระวง
อืม ไปยัง
มา
ไป
มาเท้าลงมือ
อ้าว มีประเด็นเหรอ เฮ้ย มันอยู่ตรง airdrop พอดี เฮ้ย โอ้โห airdrop
ไอ้ดอกม่วงไอ้ดอกม่วง เช็คก่อน
Release the smoke perspective.
ไม่จะลงน้ำทำไม
เจอเจ
ไอ้เหี้ยป้า
อะไร
กดผิด ไปเรียกปืนเดิม
โอเค สวยงาม
ไอ้เอ้ย
ขึ้นมาทาภู วงมาแล้ว
อุตส่าห์จะได้ปืนดีๆใช้ สุดท้ายกลับกดผิดไปได้ปืนพก
อันนี้วงสามแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่วงท้ายแล้วเอ้ยไม่อีกวงหนึ่งจะเป็นวงท้าย
มันต้องไป airdrop แน่นอน
อะไรไปก่อน ระวังให้ปลาหินบนน่าสงสัย
ถ้าหินบนหน้าสงสัยแล้วก็ต้องลายนี้เท่านั้น รูทมา รูทมา ขึ้น
ไม่มีสติอะไรเลย ไม่มีส้นตีนแล้วจอยแบบนี้
ตรงนี้ส้มกินน้ำใส
เจ๊จอยเจ๊จอย
ฮ่อจะจบกันในโรงงานสินะ
ไม่นะป๊าจบที่ตรงนี้ตรงนี้เลย
นั่นไง
Down to the last five. Buy station is unavailable.
อืม
เป็นไงบ้าง
แตกสิ วิ่งจ้วงขนาดนี้
Airdrop is coming.
อืม ตัวเดียว แตกคาตี้เลยไอ้แตกคาหอกเลย
Airdrop has been delivered.
เฮีย
มีเหตุน่าสงสัยเกิดขึ้น
Only two teams left, getting close to victory.
อืม พูดไปเล่นไป เฮ้ย กระท่อมหลังน้อย
อยู่ในวงด้วย
The safe zone is collapsing.
ปิดประตู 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 เฮ้ย
เฮ้ยอิจฉาคนกดถูกจังเลย
อืม
Release the smoke perspective.
ห้าวเหรอห้าวเหรอ ใครเปิดเพลงนี้เนี่ย
คิดถึง อาฟังตัวเอง ไม่ได้สักที ไม่ได้สักที เหลือตีหนึ่งปะ
ตอนนี้ที่ฉันขับอยู่ก็คือ
ฉันคงไม่ได้เจอพวกนาย
บูคติชิรอน
ใช่ไหม
จะไปไหนก็ไป
เดี๋ยวก่อนทุกคน
ป้าหลังป้าหลัง
ตัวต้นเหตุอยู่ตรงนั้น
อะไรนะ แกทำให้ฉันเข้าใจบางทีต้องมีวิชาที่มา
คือการไว้
So easy.
สามเกมรวดนี่เหรอ